สวัสดีนะคะ ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ กับการอัพวิดีโอของตูนนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะดีๆนะคะ ในประเทศอังกฤษ ซึ่งเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ นั่นก็คือประสบการณ์การสอบใบขับขี่นะคะ ในประเทศอังกฤษ ต้องบอกเลยว่า journey นี้เป็น journey ที่ long มากๆสำหรับตูนนะคะ เพราะว่าตูนใช้เวลาด้วยกันเนี่ยประมาณน่าจะ หนึ่ง ปีนะคะ หลังจากที่เริ่มอสอบอ่านหนังสือสอบข้อเขียนแล้วก็มาจนถึงสอบปฏิบัตินะคะ ตูนเพิ่งผ่านไปประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ เพิ่งได้รับใบขับขี่ที่เป็น original เลยนะคะ มาประมาณ สอง วันที่แล้วเนาะต้องต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ของตูนเองนะที่อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพราะว่าตูนมีความรู้สึกว่าการสอบใบขับขี่ในประเทศอังกฤษเนี่ยหรือหลายๆคนที่ตูนได้ฟังหรือว่าได้เรียนรู้มาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็ถ้าได้มาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจ เพราะว่ามันยากมากนะคะสำหรับบางคนที่คิดว่าง่ายก็อาจจะดีไปแต่สำหรับตูนอะตูนคิดว่ามันยากมากแล้วมันก็เป็นเรื่องที่วนเวียนอยู่ในหัวตูนนานพอสมควรนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่สอบข้อเขียนนะคะ ซึ่งในประเทศอังกฤษเนี่ยจะต้องมีการ book ล่วงหน้า ซึ่งก่อนจะ book เนี่ยเราก็ต้องทำการขอ provisional license นะคะ เป็นใบขับขี่ชั่วคราว ซึ่งขั้นตอนตรงเนี้ยมันจะมีข้อมูลนะคะ คนที่เขาทำ YouTube ว่าขอยังไง part เนี้ยตูนขออนุญาตข้ามไปเลยนะคะ จะขอเอ่อเล่าประสบการณ์นะคะ การสอบข้อเขียนเลยนะคะ ก็คือข้อเขียนเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ ข้อนะคะ เขาจะให้เวลาเราเนี่ยประมาณ ห้าสิบ นาที ซึ่งใน ห้าสิบ นาทีเนี้ยเราสามารถที่จะทำเสร็จก่อนก็ได้ หรือว่าทำเต็มเวลาก็ได้นะคะ สามารถที่จะอ่านแล้วอ่านอีกนะคะ เพื่อให้ให้ทำความเข้าใจให้ดีได้นะ ซึ่งของตูนเนี่ยใช้เวลาด้วยกันก็คือตอนที่ตูนซ้อมเนี่ยจะใช้เวลาทำข้อสอบเนี่ยจนจนเราชำนาญแบบประมาณ สิบ นาทีเราก็ทำเสร็จก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่การอ่านหนังสือ แต่ของตูนอะในการสอบครั้งแรกตูน fail ตูนใช้เวลาด้วยกันก็คือสองรอบนะคะ เพื่อให้ผ่านข้อเขียน เพราะว่ารอบแรกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าจะได้แค่ สี่สิบสอง นะคะ เขาต้องให้ผ่านประมาณ สี่สิบสาม ขึ้นไปนะคะ ก็คือขาดแค่ข้อเดียวเวลาที่เราไปสอบนะคะ ตูนสอบที่เมืองโบตันนะคะ ตูนอาศัยอยู่ที่เบอร์รี่ ก็จะเข้าไปสอบปกตินะคะ มันก็เป็นเป็นการตรวจสอบทั่วไปนะคะ หลังหูนะคะ ตรวจสอบในกระเป๋าว่าเรามีอะไรที่โพยหรืออะไรที่เราจดเข้ามาในการสอบหรือเปล่านะคะ เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการเช็คนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าไปทำข้อสอบ ซึ่งเวลาทำข้อสอบเนี่ยจะทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็จะมีเมาส์มีหน้าจอให้ แล้วก็มีหูฟัง แต่ว่าตูนไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าถนัดอ่านมากกว่า แล้วเราก็ทำข้อสอบไปนะคะ ซึ่งข้อสอบมันก็จะมีทั้งออยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง หัวข้อย่อยๆ ใช่ไหมคะ ถ้าใครอ่านหนังสืออยู่ก็น่าจะพอจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีรวมทั้ง multiple choice นะคะ แล้วก็จะมีข้อสอบที่เป็น hazard นะคะ ให้คิดความเสี่ยงต่างๆนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราเทคนิคของตูนก็คือตูนจะทำทำแต่ในแอปพลิเคชันอย่างเดียวเลย จะไม่มีการอ่านหนังสือ อาจจะมีอ่านพวกป้ายจราจรบ้างนะคะ เพราะว่าก็ออกสอบเหมือนกัน แล้วก็จะมีแบบให้ดูวิดีโอ ซึ่งอันเนี้ยก็ ถ้าเราอ่านทำในในแอปอะค่ะ มันก็จะทำให้เราจำได้เหมือนกันเนาะโอเค ซึ่งหลังจากที่เราสอบผ่านนะคะเขาก็จะให้ใบประกาศผลสอบมาอันนี้จะเยินนิดนึงเพราะว่าเก็บมาเป็นปีแล้วนะคะอ่าเขาก็จะให้ใบมาโดยการที่พับแบบนี้เหมือนกับเหมือนกับว่าให้เรามาเปิดเอง ซึ่งตูนก็จะแบบเปิดทันทีเลยเมื่อได้นะคะ เราก็เดินไปเปิดนอกนอกประตู แล้วถ้าผ่านนะคะ ผลมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีบอกว่าอ่า multiple choice เราผ่านเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ hazard เราได้เท่าไหร่ หลังจากที่เราผ่านข้อสอบข้อเขียนแล้วก็โล่งนะคะ โล่งไปหนึ่งเปราะแต่ถามว่าโล่งมากไหมก็ยังยังหนักใจอยู่นิดๆเนาะโอเค หลังจากนั้นเนี่ยตูนก็ book สอบปฏิบัตินะคะ ซึ่งข้อสอบปฏิบัติอ่าขออภัยค่ะ สอบปฏิบัติเนี่ย ตูนน่าจะทำทั้งหมดห้ารอบกว่าที่จะผ่านได้มานะคะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยหลังจากที่เราสอบข้อเขียนผ่านเนาะตูนก็จองเลยช่วงนั้นมันยังเป็น winter อยู่ราวๆประมาณเดือน ไม่แน่ใจว่าเป็นพฤศจิกาหรือเปล่านะคะเออเป็นสอบรอบแรกของตูนหลังจากนั้นก็ไปสอบโดยที่ไม่ได้มีการเรียนหรืออะไรแค่ขับกับสามีนะคะ ฝึกซ้อมกับสามี แต่ทีนี้ตูนมีประสบการณ์ขับรถจากไทยประมาณสิบ สิบปีได้นะคะ เพราะว่า เราก็มีรถของเราเนาะรถของเราที่ไทย ก็เลยอยากรู้ว่าเออถ้าเราจะไปสอบโดยที่ โดยที่เราไม่เรียนเลยอ่ะมันจะเป็นยังไง ในใจไม่ได้คาดหวังว่าจะผ่านแต่อยากไปลองสนามเอาง่ายๆทีนี้พอไปเชื่อไหมคะเพื่อนๆ fail ตั้งแต่ออกรถเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้ดูพวกจุดบอดนะคะพวก six point ว่าเออกระจกฝั่งนี้ฝั่งนี้ คือก็ดูวิดีโอมานะคะ แต่ว่าเราก็ก็ยังทำได้ไม่ครบยังแบบแค่หันแค่เนี้ยแต่ในความเป็นจริงมันควรที่จะต้องแบบหันแบบทั้งตัวไปเลย ซึ่งตุนก็ไม่ได้ทำ แล้วก็โอเค แต่ครูคุมสอบเขาก็ยังคงพาเราไปสอบจนในที่สุดก็ครบเวลาใช่ไหมคะแล้วก็พอมาจอดปุ๊บเขาบอกว่าอ่ะเออขอแสดงความเสียใจนะ you ไม่ผ่าน รอบแรกโอเคไม่เป็นไร รอบสองก็ book ใหม่ ซึ่งตุนก็ไม่ค่อยแน่ใจเดือนเท่าไหร่ ก็ book ไป book มาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ได้ได้ทำการเรียนอยู่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงคือ ยังมีความรู้สึกว่า ยังไงฉันก็ต้องอยากผ่านโดยที่แบบไม่ต้องเสียเงินหรือเสียเวลาเรียนให้เยอะเพราะยังไงเราขับเป็นอยู่แล้วเนาะอันนี้คือความคิดในช่วงแรกตุนก็ไปสอบยังไงก็ไม่ผ่านเพราะว่ามันจะแบบมันจะเป็นการความผิดแบบเล็กๆน้อยๆแบบว่า แต่มันมันซีเรียสนะ <laughs> ต้องบอกว่ามันเป็นซีเรียสอย่างเช่นอ่ะอ่ามันจะเป็นเลี้ยวขวาตรงสี่แยกเนาะแต่เราไม่ใช่ priority way เราก็ต้องจอดรอ แต่ในขณะเดียวกันคือตูนจอดแต่เราก็ใช้ติดนิสัยการขับรถที่ไทยมีการแบบเลี้ยวนิดๆเพื่อที่จะแบบเตรียมตัวจะเลี้ยวแต่จริงๆเราต้องจอดให้สนิทซึ่งอันนี้มันก็ทำให้ตูน fail มาถึงสองครั้ง แล้วก็มีมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ยังไม่ทันสอบก็ fail เพราะว่าอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความเบลอของตูนเองนะคะไม่ ไม่เช็คเวลาให้ดีให้ละเอียดทั้งที่ตัวเองก็แบบอาจจะเป็นช่วงที่แบบนอนน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือเวลาเขาให้ไปสอบเนี่ยเป็นประมาณสิบโมงสิบสี่นาที แต่ตูนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นสิบโมงสี่สิบเอ็ดตูนก็ไปตอนสิบโมงประมาณสิบโมงครึ่งซึ่งเวลามันผ่านไปแล้วเนาะ คือหันหันมองหน้าครูสอบแบบฮะ ครูสอบบอก are you sure this time เราตูนก็แบบโอ้ฉันว่าฉัน มันกลับกันแน่ๆเลยเลขมันกลับกันตูนก็เลยอ๋อ โอเค ค่อย book ใหม่ คือแบบมันมันเหนื่อยมาก แล้วก็เหนื่อยกับตัวเองที่ทำไมไม่เช็ค ตอนนั้นก็รู้สึกนอยเนาะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ แล้วหลังจากนั้นก็โอเค book ครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นครั้งที่ตูนคิดว่า ฉันจะไม่สอบอีกแล้วครั้งหลังจากนี้คือมันรู้สึกเหนื่อยมากๆ ตูนก็เลย book แต่มันจะมีเวลาประมาณสองสองเดือนนะคะกว่าจะถึงวันสอบตูนก็เลยโอเคหนึ่งเดือนก่อนก่อนที่ตูนจะทำการสอบอะตูนจะเรียนเรียนจนให้รู้ถนนทุกเส้นของของในเบอร์รี่เลยที่เขาสอบอะค่ะว่าตำแหน่งเลี้ยวตำแหน่งจอดอะไรอยู่ตรงไหนเพราะว่าเรายังมีความไม่ชินกับถนนอยู่เรื่องขับเนี่ยไม่ซีเรียสแหละแต่เราต้องการไปเรียนเพื่อให้รู้ว่าถนนมันเป็นอย่างไรนะคะอ่าตูนก็ ก่อนที่จะสอบเนี่ยตูนตูนเรียนไปด้วยกันทั้งหมดน่าจะ แปด ชั่วโมง ก็ book คุณครูแบบติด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 กันก่อนจะถึงวันสอบเลย อ่าซึ่งวันนั้นเนี่ยเป็นวันวันเสาร์นะคะเป็นวันเสาร์แล้วก็ อ่าทั้ง อ่า center นะคะก็คือมีแค่ตูนคนเดียว แล้วก็มีครูคุมสอบคนเดียว แล้วครูคนนั้นน่ะก็เป็นครูคนคนคนสอบคนแรกอ่ะเหมือนกับครั้งแรกที่ที่ตูนสอบตกมา ซึ่งเขาก็น่าจะจำตูนได้ อ่าเขาก็โอเคทำตาม step ให้อ่านป้ายทะเบียน มีคำถาม show me tell me อะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ ก็โอเคผ่านไปได้ แล้วก็ช่วงที่ตูนขับเนี่ย ในอังกฤษนะคะต้องต้องบอกเลยว่าต้องจำไว้เลยว่าการขับรถเนี่ย ถ้าสมมติว่า เป็นไปได้ให้เราชิดซ้ายไปก่อน คือโอเคในเมืองไทยเราอาจจะอยากจะเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ เราก็ไปเลนขวาสุดได้เลยแล้วเราค่อยเปลี่ยน แต่ที่เนี่ยเขาจะค่อนข้างเคร่งในการขับริมซ้ายไว้ก่อน ซึ่งตูนก็ยังติดนิสัยจากไทยมานิดๆนะคะ ในเรื่องของ ยังไม่ติดขับชิดซ้ายค่ะ ซึ่งพอเริ่มสอบไปได้แป๊บหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าครูบอกว่าโอเค ต่อไปเนี่ยเราจะไปที่โบตันโรดก็คือถึงแยกใหญ่ไลเบอรี่ใช่ไหมคะตูนต้องทำการเลี้ยวขวา แต่ตูนไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปขวาสุดของถนนนั้นถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิด แต่ช่วงที่เราจะเปลี่ยนเลนอะตูนโชคดีที่รถข้างหลังเขาไม่ได้เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็สามารถเปลี่ยนโดยปลอดภัยได้ ซึ่งครูเขาก็บอกว่าโอเคโบตันอะอยู่ต้องชิดซ้ายอยู่ในเลนซ้าย เราก็ทำการเปลี่ยนเลน แล้วก็โอเคผ่านไปได้ แล้วครูก็พาไปในเส้นที่เป็นเหมือน feel เหมือนหมู่บ้านนิดๆอะค่ะแล้วถนนก็แคบมาก แล้วก็สวนกับรถเมล์ซึ่งแค่รถเมล์คันเดียวก็คือเต็มเต็มถนนแล้วอะแล้วตูนก็เป็นจังหวะที่เราเลี้ยวไปพอดี เชื่อไหมคะตูนแบบขับไปเกือบขึ้นฟุตบาทเพื่อที่จะหลีกรถเมล์อะแล้วตรงนั้นก็เป็นเส้นเหลืองสองเส้นแล้วตูนก็โอ๊ยเอาอีกแล้วครั้งนี้ fail อีกแน่ๆเลย ซึ่งเตรียมใจไว้แล้วว่าเออถ้า fail ก็ fail วะเพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้เป็นเอ่อ parallel parking ก็คือเป็นการจอดแบบคู่ขนาน ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกที่ตูนได้ในในการสอบหลายๆครั้งไม่มีนะคะ ปกติมีครั้งนี้ที่ครูให้ทำแล้วก็ให้จอดไปด้านด้านข้างด้านซ้ายค่ะอยู่ประมาณ ห้าหก รอบ แล้วก็จะมีเอ่อ emergency stop นะคะ เป็นการเบรกกระทันหัน อันนี้เราก็โอเคทำผ่านไปได้ หลังจากนั้นแล้วปุ๊บครูก็บอกว่าโอเคอ่าถึงศูนย์สอบแล้วเดี๋ยว you ทำการอ่า forward parking แต่ในหัวมันคิดว่าเป็น reverse คือด้วยความที่แบบมันล้าแล้วมันตื่นเต้นด้วยผสมกันนะคะ ซึ่งตูนก็ทำท่าเหมือนจะจะถอยหลังเนาะสักพักหนึ่ง <laughs> forward แล้วตูนก็หันไปถามครูอีกที yes forward ตูนโอเคตูนก็เลยจอดครูบอกโอเคจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้แหละแล้วก็ทำการจอดหลังจากนั้นเนี่ยครูเขาก็หันหน้ามาถามนะคะว่า อ่า you ต้องการให้ครูคุมสอบมาฟังผลของ you ในวันนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วตูนก็มองหาไม่เจอว่าครูอยู่ตรงไหนเนาะก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ บอกหนูมาเลยก็ได้เดี๋ยวหนู ฟังเองไม่ต้องให้ครูฟังเออหลังจากนั้นเขาบอก Hey sure you pass today แล้วตูนก็ฮะอะไรนะคะ I'm passed. Yes, you pass, but you should be in the left lane always, remember. แล้วครูสอบเขาก็พูดด้วยเสียงแบบดุๆหน่อยเนาะแล้วตูนก็แบบ oh, I'm so sorry, and he said, are you always remember this is uh will make you be good driver. So แล้วหนูแล้วตูนก็เลยแบบโอเคขอบคุณมากค่ะครูเชื่อไหมตอนนั้นวินาทีนั้นนะมันมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนฝันนะแบบมือนี่สั่นเพราะว่า ไม่เชื่อว่าตัวเองจะผ่าน แล้วก็ ตอนขับถามว่าตอนขับไม่ได้ตื่นเต้นนะคะแต่ตอนรู้ว่าผ่านมือมันสั่น แล้วเขาก็โอเคขอใบขับขี่ชั่วคราวนะคะ ยึดไว้อ่าไม่ใช่ยึดเขาก็เอาคืนเนาะเพื่อที่จะทำในขั้นตอนที่จะส่งใบขับขี่ตัวจริงนะมาให้เราแล้วก็ให้เราเซ็นชื่อ แล้วเขาก็จะมอบเป็นเหมือนใบใบขับขี่อ่าเป็นเหมือนใบว่าเออบอกว่าเราผ่านแล้วเนี่ยให้เราเนาะหลังจากนั้นก็โอเค เมื่อรู้ว่าผ่านแล้วก็ ครูก็เดินมาพอดีก็บอกกับครูว่าเออฉันผ่านแล้วนะครูบอกว่าเออยินดีด้วยนะดีใจกับ you ด้วย จะบอกว่าครูคนนี้เขาเป็นคนปากีสถานนะคะ ซึ่งอายุแค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ เป็นครูที่ค่อนข้างถูกจริตกับตูน ตอนแรกเนี่ยตูนจะ book เป็นครูอังกฤษนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างมีประสบการณ์มาก แต่ว่าคุณครูคนนี้เขาจะค่อนข้าง บางในคำสั่งอะไรเงี้ยก็จะแบบดูกดดันเราไปนิดนึง แต่ว่าสำหรับครูคนนี้ตูนรู้สึกว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราแล้วเราก็รู้สึก chill นะคะ แล้วก็ relax ซึ่งมันก็ทำให้ตูนโอเค match matching แล้วเราก็เรียนด้วยความสบายใจนะคะ ก็บอกขอบคุณครูไปนะคะ แล้วก็ให้ทิปครูไปด้วยวันนั้นเพราะว่า บอกฉันพอฉันจบอ๋อแล้วก็มีเทคนิคนึงนะคะที่ตูนอยากจะแนะนำก่อนแต่ตูนไปสอบเนี่ยตูนได้กินพวกช็อกโกแลตนะคะแล้วก็กินกล้วยทำยังไงได้ให้เราอิ่มท้องไว้ก่อนแล้วอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะตูนก็ได้ขอเจ้าที่กับตรงนั้นอะเหมือนเหมือนแค่พูดแค่บอกว่า ยังไงก็วันนี้ขอให้หนูผ่านนะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นหนูจะไม่กลับมาอีกแล้ว ซึ่งโอเค ทุกอย่างมันก็อยู่ที่ความพยายามความฝึกฝนของเราด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย สำหรับตูนนะในความคิดตูนอะการสอบใบเอาใบขับขี่ในอังกฤษอะ ต่อให้เรามีประสบการณ์ที่ไทยมาแล้วก็ดีนะคะ มันก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะสามารถผ่านได้อย่างง่ายดายตูนก็เป็นคนหนึ่งที่ขับรถในไทยไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรในไทยนะคะ อาจจะมีถอยชนต้นไม้บ้างนะ <laughs> แต่ก็ยังสอบไม่ผ่านนะคะ ถ้าไม่ได้เรียนเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ชินกับถนนที่นี่ แล้วก็มันยังมีเรื่องของ กฎบางข้อที่มันไม่เหมือนในไทยนะคะ ซึ่งการที่เราไปเรียนเนี่ยมันก็ได้รู้แล้วก็ ฝึกฝนนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าเราฝึกฝนพยายามมันยังไงมันก็ต้องได้ในวันหนึ่งนะคะ บางคนเขายังสอบเป็นสิบครั้งเลยซึ่งอันนี้นับถือใจมากๆ ก็ถือว่าเป็นวิดีโอที่อยากมาแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะที่อยู่อังกฤษแล้วก็หรือใครที่กำลังอ่านหนังสือนะคะ หรือฝึกฝนเพื่อที่จะให้ผ่านใบขับขี่นะคะ ก็ขอให้ราบรื่นทุกอย่างนะคะ อย่าให้มีอุปสรรคอะไรนะคะ แล้วก็ให้สู้ๆเข้าไว้นะคะ ยังไงก็ต้องผ่านแน่นอนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอปิด vlog เพียงเท่านี้นะคะ ในการแชร์ประสบการณ์สอบใบขับขี่ใน UK นะคะ ยังไงก็พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะคะ แล้วก็ขออภัยด้วยที่ตูนไม่ได้อัพวิดีโอเป็นเวลานานมากเลย เพราะว่าตอนนี้คือทำงานอาทิตย์หนึ่งบางทีก็ทำเจ็ดวันนะคะ ทั้งสักคิ้วงานโรงงานนะคะ ซึ่ง ยุ่งมากๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามอัพให้ได้ทุกเดือนนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ